สุขภาพผมดี เริ่มด้วยความเข้าใจ เคล็ดลับการบำรุงผมจากภายนอกและภายในที่คนไม่เคยรู้ สวัสดีค่ะ ดิฉัน รองศาสตราจารย์ ดรเภสัชกรหญิงวรรธิดา ชัยญาณะ อาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์เภสัชกรรม คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทำงานวิจัยทางด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณและบำรุงเส้นผมมากว่า 10 ปีค่ะ ค่ะจริงๆแล้วงานวิจัยนะคะก็ทำทั้งทางด้านสกินแคร์และ hair care แต่ว่าโจทย์วิจัยเรียกได้ว่าเป็นจังหวะและโอกาสนะคะ ทั้งโจทย์วิจัยและก็เงินทุนสนับสนุน ส่วนมากก็จะเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลดการหลุดร่วงของเส้นผมค่ะ นั่นแสดงว่ายังคงเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยนะคะ หรืออาจจะยังไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวใดที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคในยุคปัจจุบันค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ โดยส่วนตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ผมยาว ผมเยอะ แล้วก็ผมยาวเร็ว แต่ก็มีปัญหาว่าผมหงอกตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ดังนั้นถ้าจะให้เข้าร้านทำผมบ่อยๆ ก็ไม่ได้มีเวลามากนักนะคะ และยิ่งพออายุมากขึ้น ผมก็เริ่มบางลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ดังนั้นจึงให้ความสนใจแล้วก็มาศึกษาทางด้านการดูแลเส้นผมอย่างจริงจังค่ะ จริงๆ แล้วปัญหาของผมหลุดร่วงนี่มีหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรรมพันธุ์ ความเครียด การได้พบเจอกับมลภาวะต่างๆ หรืออาจจะเกิดจากโรคหรือการรับประทานยาบางอย่าง หรือเกิดจากแผลเป็นหรืออุบัติเหตุ หรือว่าโรคบางอย่าง เช่น งูสวัดหรือ SLE เป็นต้นค่ะ โดยส่วนมากแล้วการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ เกิดจากการที่มีฮอร์โมนเพศชายมากจนเกินไปค่ะ และฮอร์โมนเพศชายที่ว่านั้นก็คือตัว DHT หรือ dihydrotestosterone นะคะ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงเทสโทสเตอโรนค่ะ โดยเอนไซม์ 5-alpha reductase นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะยับยั้งหรือว่าชะลอการทำงานของเอนไซม์ชนิดนี้ได้ ก็จะช่วยลดปริมาณของ DHT แล้วก็ลดปัญหาผมหลุดร่วงได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งตัว DHT เนี้ยนะคะ นอกจากจะไปทำให้ผมหลุดร่วงแล้วนะคะ กลไกของเขาค่ะ ก็คือจะไปทำให้การเจริญเติบโตของเส้นผมเนี่ยลดลงนะคะ ผมจะมีน้ำหนักแล้วก็ความหนาของเส้นผมน้อยลง รวมทั้งความหนาแน่นด้วยค่ะ จริงๆแล้วในรูขุมขนหนึ่งนะคะ อาจจะมีเส้นขนได้หลายเส้นเลยค่ะ แต่ถ้ามีปริมาณของ DHT มากๆเนี่ย ก็จะมีจำนวนเส้นขนในรูขุมขนนั้นน้อยลง หรืออาจจะไม่มีเลย แล้วก็ทำให้เกิดภาวะผมบาง หรือศีรษะล้านได้นะคะ นอกจากนั้นค่ะ DHT นะคะ ยังไปมีผลต่อวงจรชีวิตของเส้นผมด้วยค่ะสำหรับวงจรชีวิตของเส้นผมนะคะ จะแบ่งเป็น 3 เฟสด้วยกันค่ะ เฟสแรกคือ anagen phase เฟสนี้จะเป็นจุดที่เส้นผมยังคงติดกับรากผม มีเส้นเลือดและเส้นประสาทมาหล่อเลี้ยงนะคะ ซึ่งถ้าผมใน phase เนี้ยหลุดร่วง เราแบบจะรู้สึกเจ็บค่ะ หรือบางทีอาจจะมีเลือดออกซิบๆด้วยนะคะ ผมใน phase เนี้ยค่ะจะกินระยะเวลาประมาณ 3-5 ปีกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ระยะถัดไปค่ะ ก็คือ catagen phase ใน phase นี้ตัวเส้นผมจะเริ่มหลุดออกจากรากผมนะคะ ระยะเวลานะคะของ phase นี้จะอยู่ที่ประมาณ 1-2 อาทิตย์ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ phase สุดท้ายเลยค่ะ ก็คือ telogen phase สำหรับ telogen phase นะคะ เส้นผมจะหลุดออกจากรากผมอย่างสมบูรณ์ นั่นก็คือไม่มีเส้นเลือดเส้นประสาทมาหล่อเลี้ยง ไม่มีสารอาหารมาหล่อเลี้ยง ก็พร้อมที่จะหลุดร่วงออกไปค่ะ ผมเราที่ร่วงกันอยู่ทุกวันนี้ก็ถ้าไม่ได้รู้สึกเจ็บนะคะ ก็เป็นผมใน phase ของ telogen นั่นเองค่ะแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ในคนปกติเดี๋ยวก็จะกลับเข้าสู่ anagen phase อีกครั้ง แล้วก็มีผมใหม่งอกขึ้นมาค่ะ แต่สำหรับคนที่มีปริมาณของ DHT สูงนะคะ ก็จะทำให้ระยะเวลาของวงจรชีวิตเส้นผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป โดยที่ anagen phase สั้นลง telogen phase เนี่ยยาวนานขึ้น นั่นก็คือว่าเวลาที่ผมหลุดร่วงไปเนี่ยผมใหม่ก็จะงอกขึ้นมาทดแทนได้ช้า จึงทำให้เกิดปัญหาผมบาง แล้วก็ศีรษะล้านนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะว่าเป็นปัญหาใหญ่นะคะ ถึงแม้ว่าการหลุดร่วงของเส้นผมนั้นจะไม่ได้ส่งผลต่อสุขภาพโดยตรง แต่ก็มีผลต่อความมั่นใจ และก็การดำรงชีวิตประจำวันด้วยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ผมคนเราก็จะหลุดร่วงอยู่แล้วประมาณ 80 เส้นต่อวัน แต่ถ้าเกิดว่ามีการหลุดร่วงที่มากกว่านั้น ก็เริ่มที่จะเป็นสัญญาณบ่งบอกแล้วค่ะ ว่าอาจจะนำไปสู่ภาวะผมบางหรือศีรษะล้านได้ในอนาคต ถ้ามีอาการที่ผมร่วงนะคะ มากกว่าปกติ ก็เริ่มที่จะต้องหันมาดูแลตัวเอง แล้วก็บำรุงรักษาเส้นผมได้แล้วค่ะ ค่ะ สามารถป้องกันได้นะคะ จริงๆแล้วเราไม่ต้องรอจนมีปัญหาผมบางหรือศีรษะล้าน เราควรจะป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ เพราะว่าถ้ารอจนถึงวันนั้นแล้วอาจจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ยากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเริ่มรู้สึกว่าผมเริ่มบางลง ก็สามารถเริ่มดูแลตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ค่ะในการดูแลเส้นผมนะคะ คนส่วนมากอาจจะเข้าใจว่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่บำรุงเส้นผม เช่นแชมพู hair tonic หรือ hair lotion ก็ช่วยรักษาแล้วก็ป้องกันการหลุดร่วงของเส้นผมได้แล้ว แต่จริงๆแล้วนั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าเป็น outside in ค่ะ เราสามารถดูแลแบบ inside out ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยบำรุงจากสุขภาพภายในของเราเลยค่ะ การบำรุงจากภายในนะคะ ก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ ที่จะไปสามารถบำรุงเส้นผมได้นะคะ ก็มีหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรดอะมิโนที่เป็นประโยชน์ กรดไขมันนะคะ หรือพวกวิตามินแร่ธาตุต่างๆ ค่ะ วันนี้ก็จะขออนุญาตยกตัวอย่างบางตัวละกันนะคะสำหรับกรดอะมิโนค่ะ โครงสร้างของเส้นผมของเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโปรตีนนะคะ ที่เรียกว่าเคราติน ดังนั้นค่ะ ในการที่จะผลิตเคราตินหรือผมงอกออกมานั้น ก็จะต้องใช้สารตั้งต้นที่เป็น amino acid นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มที่มีซัลเฟอร์อยู่ในโมเลกุลด้วยค่ะ เช่นพวกเมไทโอนีนเป็นต้นนะคะ ดังนั้นค่ะ การรับประทานกรดอะมิโนชนิดนี้ ก็จะช่วยเพิ่มสารตั้งต้นในการนำไปผลิตเส้นผมได้ ก็จะช่วยกระตุ้นการงอกของเส้นผมและการเจริญของเส้นผมได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับตัวกรดไขมันนะคะ กรดไขมันที่มีประโยชน์หลาย ๆ ชนิด ไม่ว่าจะเป็นโอเมก้า 369 ก็มีคุณประโยชน์ในการกระตุ้นการงอกของเส้นผม แล้วก็ลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้ด้วยนะคะ โดยจะมีคุณสมบัติในการไปยับยั้งเอนไซม์ 5 alpha reductase จึงไปลด DHT แล้วก็ลดการหลุดร่วงของเส้นผมทำให้เส้นผมเนี่ยสามารถคงอยู่กับหนังศีรษะเราได้ยาวนานขึ้น ผมก็มีความหนาแน่น แล้วก็มีปริมาณที่เยอะด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ วิตามินและแร่ธาตุก็มีคุณประโยชน์ในการบำรุงเส้นผมได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นวิตามิน E มีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีเลย แล้วยังเพิ่มการไหลเวียนโลหิตทำให้มีสารอาหารมาหล่อเลี้ยงบริเวณโคนหรือว่ารากผมได้มากขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนวิตามินดีค่ะ ก็เป็นตัวที่ไปกระตุ้นการแบ่งตัวของเคราติโนไซต์ก็ส่งเสริมทำให้มีการงอกหรือการเจริญของเส้นผมได้มากขึ้นด้วยนะคะสำหรับแร่ธาตุค่ะ ที่เป็นที่รู้จักกันดีว่ามีคุณสมบัติในการบำรุงเส้นผม ก็คือสังกะสีหรือซิงค์แร่ธาตุนี้นะคะ สามารถไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ 5 alpha reductase จึงช่วยลดปริมาณของ DHT ได้ จึงลดการหลุดร่วง แล้วก็การบางลงของเส้นผมได้ค่ะสำหรับสารธรรมชาตินะคะ จริงๆ แล้วสารธรรมชาติก็มีหลากหลายตัวเลยที่มีองค์ประกอบของธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ดังที่กล่าวมาข้างต้น ยกตัวอย่างเช่น น้ำมันงาหรือเมล็ดงานั่นเองค่ะ เพราะว่าในส่วนของเมล็ดงานั้นนะคะ มีองค์ประกอบของทั้ง amino acid ที่เป็นประโยชน์ กรดไขมัน ทั้งยังมีวิตามินอ e ในปริมาณสูง แล้วก็ยังมีองค์ประกอบของสังกะสีด้วยค่ะ บางครั้งของไทยๆในบ้านเรานะคะ อาจจะมีคุณสมบัติที่ดีกว่าของจากต่างประเทศค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ว่าบ้านเราเนี่ยมีทรัพยากรธรรมชาติที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลผลิตทางการเกษตร และพืชสมุนไพรค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของมาตรฐานการวิจัย การผลิต และการผลิตในระดับอุตสาหกรรม ก็มีมาตรฐานที่เทียบเคียงกับต่างประเทศเลยทีเดียวค่ะ